สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ส้มมะกับส้มมะพยากรณ์ดวงไพ่ยิปซีรายเดือนมกราคม 2566 ชาวราศีตุลและลัคนาตุลนะคะ ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ตัดสินใจ แต่ดูแล้วคิดไม่ยาก เพราะว่ามีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท โทรคุย 20 นาทีเริ่มต้น 299 บาทนะ 31 ธันวาอาจารย์จุดเทียนมงคลครอบจักรวาลร่วมบุญได้ชุดละ 199 เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดดวงต้อนรับปีใหม่ค่ะ ไพ่มนุษย์เจ้าสำราญ ข้อดีของมันก็คือทุกอย่างเป็นศูนย์ ปีใหม่เริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างเป็นศูนย์ค่ะ อยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ขอทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจ ขอทำตามความฝันของตัวเอง อะไรที่อาจจะเสี่ยงนิดนึง มองว่าเป็นเรื่องของความท้าทายทำได้ บางคนอยากเป็นดารานักร้องนักแสดง อยากเข้าวงการบันเทิง อยากประกวดนางงาม อยากเป็นนายแบบนางแบบได้เลย บางคนอยากจะเป็น The Explorer อยากไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก อยากแสวงหาคำตอบ อยากแสวงหาตัวตน หรือบางคนอยากจะทำอะไรใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ ดังนั้นเรื่องการงานเรื่องของการใช้ชีวิต เห็นไหม คุณจะอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วนะ คุณจะอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วนะ แต่ไพ่ก็บอกว่าคนราศีตุลบางคนยังคิดอยู่ ขอเวลาคิดอยู่ แต่อาจารย์ก็จะบอกว่าจะอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วนะ คุณมีเวลาหยุดคิดพิจารณาทบทวน คุณมีเวลาเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะ ความอึดอัดยืดยาดความล่าช้าไม่เป็นไรนะ อาจารย์เข้าใจ บางคนบอกอาจารย์หนูขอประเมินสถานการณ์ก่อนได้ไหมอ่ะ หนูมีอะไรในใจแหละ แต่ตอนนี้หนูยังไม่มั่นใจที่จะทำเลยอ่ะ หนูขอเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์เก็บเกี่ยวชั่วโมงบินก่อนได้ไหม หนูขอพิจารณาดูก่อน หรือขอค่อยๆเตรียมตัวค่อยๆตัดสินใจอ่ะไม่เป็นไรช้าหน่อยไม่เป็นไร แต่ขอให้เป้าหมายของคุณชัดเจนนะ แต่บางคนก็ใจร้อนเกิน จะเอาจะเอาจะไฟจะไฟจะชนจะชนนะ เอาให้มันพอดีเดินทางสายกลาง ตรงไหนจังหวะที่ต้องลุยน้ำขึ้นให้รีบตัก แต่บางเรื่องบางอย่างช้าๆได้พาเล่มงามนะ แต่คนราศีตุลลัคนาตุลน่ะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง มีความกระตือรือร้น แล้วก็เป็นคนที่มุมานะ ต้องได้ ต้องดี ต้องมี ต้องสำเร็จเป็นข้อดี แต่บางทีก็อย่าช้าเกินไป อาจจะพลาดโอกาส แล้วก็อย่าใจร้อนมากเกินไป บางทีอาจจะแบบว่าวู่วามอ่ะ แล้วช่วงนี้มีเรื่องของอารมณ์นะ อาจารย์จะเตือนนะ ไพ่ใบนี้ขับรถขับราบนท้องถนนหงุดหงิดอารมณ์เสียด่ากันแล้วจ้า กดแตรใส่กันแล้วจ้า อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีอ่ะ ไปเจอคนชักช้าลีลาไม่ได้ดั่งใจนะ อันนี้รวมไปถึงเรื่องของแฟนคนรักหรือคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ถ้าแฟนอึดอัดยืดยาดไม่ได้ดั่งใจก็อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดอารมณ์เสียบ้าง บางคนห่างกันสักพัก มีเรื่องให้ต้องห่างไกลกัน แฟนต้องไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน หรือบางคนจะต้องไปปฏิบัติภารกิจทำให้ต้องห่างไกลแฟน ก็อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ อย่าหงุดหงิดอย่าอารมณ์เสียอย่าหวีดวีนก็แล้วกันเนาะสำหรับคนที่โสดเหมือนยังไม่ได้ต้องการใครอะ ไพ่มนุษย์เจ้าสำราญก็คือยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตใครแล้วใครก็ตามเหมือนยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตคุณเรื่อยๆมาเรียงๆไปก่อนใช้ชีวิตให้มีความสุขรักสนุกแฮปปี้ลันลาถ้ายังไม่ปฏิบัติตามคำที่แบบว่าตัวเองต้องการอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็รู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อมจะเปิดใจฉันทำตัวเองให้มีความสุขทำตัวเองให้สำเร็จก่อนค่อยเปิดใจอยู่เงียบๆคนเดียวสบายใจกว่าส่วนในเรื่องของการเดินทางช่วงนี้เดินทางได้ปลอดภัยแต่อย่าใจร้อนเหมือนที่บอกไปการเงินโดยรวมไม่แย่แต่รายจ่ายอื้อซ่ามากเลยอื้อซ่ามากเลยเพราะว่า ดาวอังคารยังเดินวิปริตอยู่อะอยู่ในภพเรือนที่มันไม่ดีอะการกินการเที่ยวการใช้จ่ายและการเดินทางรายจ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยเยอะภาษีสังคมเยอะรายจ่ายเพื่อการ entertainment หาความสุขใส่ตัวหาความสำราญใส่ตัวเยอะพอสมควรเหมือนกันส่วนเรื่องของโชคลาภอาจจะมาจากความฝันหรือโชคลาภอาจจะมาจากการเดินทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงได้นะแต่บางคนก็อย่าให้เวอร์มากจนเกินไปก็แล้วกันส่วนใครที่ชอบการพนันขันต่อช่วงนี้ก็เบรกเบรกบ้างก็ดีนะอาจารย์ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะไอ้เรื่องของการที่จะนะเล่นการพนันหรืออะไรเงี้ย เรื่องการงานใครวางแผนจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้เลยนะมันต้องเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนบอกเลยว่ามันต้องเปลี่ยนแล้วใครมีอะไรในใจอยู่ตอนเนี้ย งานที่อยากได้สิ่งที่อยากทำอยากจะเดินทางไปไหนอยากจะทำอะไรทำได้เลยอาจารย์ไม่ติดขัดนะเลขมงคลคือเลข0และเลข4สีมงคลคือสีเหลืองแล้วก็สีเขียวจงจำไว้นะช่วงนี้อย่าหยุดนิ่งชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะฉะนั้นอย่าหยุดนิ่งอย่าอยู่กับที่ช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิหาความสงบใส่ตัวนิดนึงแล้วทุกอย่างจะดีสติมาปัญญาเกิดทำบุญเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้ก็แค่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแต่ถ้าจะแก้เคล็ดเสริมดวงก็ทำบุญที่เกี่ยวกับการให้อิสระไถ่ชีวิตนะไถ่ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยกบปล่อยหอยขมไถ่ชีวิตโคกระบือได้หรือใครจะจุดเทียนมงคลเสริมดวงวันที่31ธันวาทักแชทเพจ Facebook มานะคะส้มหมากพยากรณ์ฝากกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสุขภาพนอนเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอช่วงนี้จะขี้หลงขี้ลืม ใจร้อนนะ แต่ขี้หลงขี้ลืมค่ะ แล้วก็จะมีความซุ่มซ่ามค่ะ 1 ขี้หลงขี้ลืม นอนเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ 2 นะ ทำอะไรอย่าซุ่มซ่าม ขาเข่าเท้ามีโอกาสเจ็บ เคล็ดขัดยอก ระมัดระวังเรื่องของการสะดุดหกล้มด้วยกันแล้วกัน ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ